ไม้เยอะ
อื้อหือเกือบไปแล้วครับ
ก็ดีก็มานี่อย่าง
อืม กินแล้วมันสะดุ้งดีนะ ไม่อยู่
คือมันเยอะจัดบางทีกอมามันก็ไม่โดนตัว มันไม่ได้กินแล้ว
มันหนานะ
ครับ
แน่นๆครับท่านผู้ชม
แต่ก็ดีธรรมดานะครับ
ก็ดีนะครับก็ดีตกปลาช่อนนะ
โอ้ดี
ก็ดีตกปลาช่อนนะครับเนี่ย
นะเหยื่ออะไรมาก็ได้ครับหรือใครไม่ถนัดก็ เหยื่อสดก็ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อน
ตากล้องถือก่อน
ครับ
แหมผมถือถือกล้องไปด้วย
ครับ
ปลาก็อัด
โรงเรียนนะครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
ใช่ ตามถนนไปสุดทางจะเป็นสามแยกเลี้ยวขวาครับ
ท่านผู้ชมครับ
พอเลี้ยวขวาปุ๊บเจอซ้ายมือซอยแรกมาไหลนะเลี้ยวซ้ายมาประมาณห้าร้อยเมตรบ่ออยู่ซ้ายมือครับ ซ้ายมือนะครับบ่ออยู่ซ้ายมือครับ ใช่ออกจากโรงเรียนมันจะเป็นถนนออกจากโรงเรียนก็เลี้ยวขวาก่อน จะไปเจอถนนอีกเส้นหนึ่งใช่ป่ะ
น่าจะกินลึกหน่อย
ไปเจอถนนนั้นปุ๊บก็วิ่งสุดทางก็เลี้ยวเจอสามแยกเลี้ยวขวาครับ
พี่ดำกินเข้าไปลึกเลย
ได้ครับได้ครับครับ มา คัน ถ้ายกเป็นๆมันก็ยกได้แต่คันนะ ถ้ายกไม่เป็นมันจะหัก
อืม
โอ้โหดูแต่ละตัวครับตัวนี้ก็มีแตะสามครับ
แน่นอนครับท่านผู้ชม
ดูมือครับดูมือครับ นี่แค่กระดี่ธรรมดาครับ
สามคืบ
ผมจะบอกว่าปลายางทุกไม้ ครีมเลย
ท่านผู้ชม
เขามาจากทางไหน ถ้ามาทางนี้ต้องต้องเลี้ยวก่อนก่อนถึงวัดนิดนึง ประมาณห้าห้าสิบเมตร
ชื่อวัดอะไรนะฮะท่านจะมา วัดนฤทัย
วัดสองคลองดีกว่าตรงถนนใหญ่มันจะง่ายหน่อยครับ
คือปักหมุดมาเลยว่าวัดสองคลอง
แล้วก็มาถึงก็โทรหานิดนึง
บอกเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดสองครับ
แล้วก็
ห้าแปดเจ็ด เจ็ดเจ็ดเก้าสามครับ
อ่ะ ติดต่อคุณอะไรครับ
นาน้าดำครับผม
น้าดำนะ
ครับ
เปิดทุกวันนะ
เปิดทุกวันครับ
เอาปลาออกว่างั้นเถอะ
ใช่
ค่าคันไม่เสีย
ไม่เสียเลยครับ
อ่าช่างปลาออกอย่างเดียวห้ามปล่อย
มี มีข้อเดียวคือห้ามปล่อย
ครับ
ใช้ได้ทั้งเหยื่อสดเหยื่อปลอมเลยครับไม่ไม่หวง
ไม่ห่วงปลาตันครึ่งนะครับ
ปลาเติมตลอดครับ
เติมตลอด
แล้วก็ปลาใหญ่ผมมีอยู่สิบห้าตันยังแน่นๆเลยครับ
อ๋อสิบห้าตันยังอยู่เลย
ไซส์สองโลกว่าถึงถึงสี่โลครับโลละแปดสิบห้าบาทครับ
อ๋อ ก็คือถ้าเป็นปลาจานเนี่ยประมาณเจ็ดขีดถึงโลเนี่ย โลเก้าห้า
โลละ เก้าสิบห้าครับเพราะว่าปลามันเป็นปลาราคาสูงหน่อย
ครับ ปลาตลาดว่างั้นเถอะ
แม่ค้ามารับหน้าบ่อโลละร้อยห้าบาท
ครับ
แต่ผมเปิดให้ตกโลละเก้าสิบห้า
อ๋อ ให้กับพวกนักตกปลา
ใช่ครับ
ได้ แต่ถ้าเป็นปลาใหญ่ก็จะแปดห้า
แปดห้าครับ
โลครึ่งขึ้นไป
ส่วนมากจะสองโลกว่าถึงสามโลกว่าโลโลครึ่งก็มีส่วนน้อยครับ
ได้ครับ โอเคครับ
ถ้าใครชอบของใหญ่จะได้สนุกแน่ครับ
อะไรก็กินใช่ไหมเหยื่อ
เหมือนกันครับ
มาเถอะขอให้มา
ปลามีอยู่ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณสิบห้าตันครับ
สิบห้าตันมาได้ตลอดนะ
เราไม่ได้มีแค่นี้เดี๋ยวเรามีจากบ่อของของเราเอง
อ๋อ
เราจะลากมาลงที่นี่ตลอดครับไม่ต้องให้ลูกค้าย้ายบ่อย้ายที่ครับ
ครับ น้ำมีไหม น้ำดื่มอาหารมีให้ไหม
มีร้านข้าวอยู่หน้าหัวบ่อเลยครับ
มีครับ
เครื่องดื่มเหล้าเบียร์น้ำดื่ม
มารีแลกซ์ได้
ห้องน้ำเข้าได้บริการเข้าได้ครับ
ที่จอดรถสะดวกสบาย
ครับ
หรือใครจะเอาเอาร่มมาปักหรือมานั่งทำอะไรกินก็ได้ใช่ไหมข้างบ่อ
ได้หมดเลยครับไม่ห่วงครับ
โอเคครับ ใครที่ตอนนี้ว่างๆไม่มีอะไรทำ
จะรถยาวเลยครับ
นะฮะ <coughs> ก็ขอเชิญมาช่วยเอาปลาออกทีครับ
ตอนนี้เศรษฐกิจแย่ครับแม่ค้าแพปลาไม่รับเลยครับ
ใช่ ไม่รับเลยเหรอฮะ
เขาเอาปลาจากมาเลมาครับ ตอนนี้บ่อปลาก็เลยเสียหายกันเยอะครับก็เลย
อ๋อ ทำไมปลามาเลเป็นไง
ถูกกว่านี้ครับ
ถูกกว่า
น่าจะอยู่โลละประมาณห้าหกสิบบาท
แต่มันก็สู้เราไม่ได้แน่นอนใช่ไหม
เขาคนละอย่าง
คนละอย่าง โอเคครับ สนใจก็ วัดสองคลองนะฮะ ปักหมุดมาเลย
วัดสองคลอง
เสร็จแล้วก็โทรมาหาพี่ดำ
วัดสองคลองพอเราพิมพ์แผนที่ไปปุ๊บมันจะขึ้นว่าวัด ไตรสรณคมมันจะขึ้นเองเลยครับ
โอเคครับ
มาถึงหน้าวัดแล้วก็โทรหาผมครับเบอร์ศูนย์แปดสองห้าแปดเจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าสาม
ขอบคุณครับพี่ดำสวัสดีครับ